เอ้า โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ผอมยังอ่ะ ปล่อย สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็มาที่สวนนะ มาดูพริกแห้ง ไม่ใช่พริกแห้งแบบนี้นะ นี่เป็นพริกแห้ง แต่ว่าต้นพริกมันแห้งนะ ดูแห้งสลดเพราะอากาศมันร้อนมากนะครับ ร้อนมากจริงดูพริกนะครับ ที่มันแห้งๆเนี่ยก็คือ เป็นเม็ดเป็นต้นพริกนะ ดู กะเพราแห้งไปหมดเลย เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องมาเก็บนะต้องสลด เก็บไปกลางคืนแล้วนะครับ แดดมันร้อนจัดฝนไม่ยอมตกเนาะ อันนี้ก็ยังป๋ายังไม่เอาลงนะเนี่ยเพราะบอกว่ารอฝนตกกันเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เรดิตนี่ผมไม่แน่ใจว่ากินได้ยัง เป็นหัวเล็กๆอยู่เลยอ่ะ จะลองทิ้งไว้ก่อนนะ มีหัวอยู่ รอก่อนนะ ก็ลมเย็นครับ อยู่สวนนี่ลมเย็นดีนะฮะ หาเฮ้ยตกปลาเดี๋ยวไอ้ทุ่นเบ็ดหายไปไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อน ทุ่นเบ็ดโยนไปเมื่อกี้มันหาย กินตอนไหนไม่รู้นะครับ หายไปเลย เดี๋ยวต้องไปหาเหยื่อนะเหยื่อไม่รู้จะเอาอะไรเมื่อกี้พอดีได้ไอ้เลยนะที่ขุดดินเมื่อกี้เจอ ตัวหนอนอ่ะตัวหนึ่งก็เลยลองโยนไปปุ๊บดึงเบ็ดจมหายไปทั้งทุ่นเลยขึ้นมาก็หลุดไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาดู หาเหยื่อแป๊บนึงครับเดี๋ยวลองมาตกปลาดูนะครับไม่รู้จะทำอะไรนะตอนนี้มันร้อนแต่ว่าลมนะดูให้ดูลม ลมนะ โอ้เย็นสบายครับเย็นจริงๆเย็นกว่าอยู่บ้าน เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อนเนาะ เราไปขุดหาเหยื่อไอ้ด้วงที่อยู่ในดินเนี่ย มันตกปลามันน่าจะกินนะเพราะว่าผมลองหอยเชอรี่ให้มันเนี่ย มันก็กินนะครับแต่ว่า หอยเชอรี่มันต้องลงน้ำมันหายาก เดี๋ยวเราไปหาขุดก่อน เผื่อมีเผื่อฟุกนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ตัวเดียวมันซัดไปแล้ว เดี๋ยว มาหาอะไรมาตกปลากันเล่นดีกว่านะวันนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ ตัวด้วงนี่เห็นไหม ได้2ตัว เดี๋ยวจะลองมาตกปลาดูนะครับ กัดมือด้วยเดี๋ยว นี่ ลองตกปลาดู ลุ้นกันครับลุ้นกัน ทุนอยู่นู่นนะ หลุดไปแล้ว โอ้ กินอยู่ครับกินอยู่เดี๋ยวเอาใหม่ เหลืออีกตัวหนึ่ง เอาใหม่เข้าใหม่ ใช้หนังยางล็อก มันไม่มีตัวล็อก หายไปแล้ว ล่มๆฝั่งนู้นนะครับล่มๆฝั่งนู้น ปลาอยู่ในร่มฝั่งนู้น ดึงจมแล้ว ยังอยู่เหยื่อ ดึงจมเฉยๆปลาอะไรเนาะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หมดเลยทีนี้ หาเหยื่อใหม่ ไม่ทัน นี่กินเร็วมากเลย หาเหยื่อใหม่ครับ หายากมากเหยื่อนะ เหยื่อหายากมากเลยนะครับแล้วก็ ไปตลาดมาตลาดมันเพิ่งเปิดผมก็เลยไม่รู้ จะเอาอะไรมาลองตกปลานะครับวันนี้ เนี่ยเป้าหมายเราอยากได้ปลาเนาะ ทำอาหารสักหน่อย ผมก็เลยลองเอาเนื้อหมูดูนะครับเนื้อหมูนี่ หั่นเล็กๆแล้วลองตกปลาดู ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะเมื่อกี้ว่าจะไปดู กุ้งที่ตลาดกุ้งดันไม่มาขายนะครับไอ้กุ้งตัวใหญ่เนาะ ไม่ได้เลยลองเนื้อหมูดูนะครับ เผื่อฟุก มีไม่เยอะมีไม่เยอะ เผื่อมันไม่กิน เราไปทอด <laughs> กิน เบ็ดนี้เป็นเบ็ดไม้ไผ่เนาะไอ้เบ็ดอันนั้นนะผม ตอน ค่ำๆอ่ะมันจะเห็นผลนะครับในตัวเบ็ดฝรั่งอะเนาะ รู้สึกว่า ตะกั่วถ่วงมันจะหนักไปนะ ออกบ้าง ผมตอนนี้ผมอยู่ฝั่งริมสระฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ มันล่มนะครับแล้วมีผักตบเยอะปลาน่าจะอยู่เยอะจุดที่เคยตกนะฮะตกก้อนอ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันปลาจะได้หรือเปล่า นะครับ แต่ฝั่งนู้นนะครับเป็นฝั่งที่ตกปลาเมื่อเช้านะ นี่เดี๋ยวลองตกฝั่งนี้ดูนะครับอากาศเย็นฝั่งนี้นะครับเพราะมีร่มตลอดทั้งวัน ตกแถวนี้กัน นี่ เห็นไม่เห็นทุ่นนะ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยทีนี้ ลงปุ๊บกินปั๊บเลยวะ ลากเลยปลาเล็กแน่นอน ถ้าปลาเล็กจะไม่ค่อยติดแล้วเนาะ เหยื่อก้อนใหญ่ด้วย โอ้ ปลาเล็กปลาเล็ก ดึงดีแท้ แต่ปลาเล็กแน่นอน หรืออะไร โอ้ โอ้ ว่าแล้วปลานิล อุ้ย แต่ตัวใหญ่มันออกมาด้วย เดี๋ยว ตกใจ แต่ว่าปลาพวกนี้มันเยอะนะ เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ ปลา เว้ย ตกไหมครับ ตกไหม แป๊บนึง เอ้า โอ้ นี่ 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 ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ย โอ้ย ไม่ผอมยังไง ปล่อยไปเนาะ ผอมอ่ะ ดูดิ
ไม่ปล่อย
มันผอมดูเนี่ย มันเลี้ยงลูกด้วยนะเนี่ย นี่ปลากินไม่ได้แล้ว ผอมนะคะเนี่ย ผอมมากเลย ยาวเลยอ่ะ ปล่อย ปล่อยฮะ มันจะเป็นปลาเลี้ยงแม่ลูกคอกหรือเปล่า ปล่อยเนาะ ตกใหม่ครับ ตกใหม่ มีตัวใหญ่แล้วก็ใหญ่มากกว่านี้นะ โอเค โอเค ตกปลาใหม่ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ลุ้นปลาเลยนะครับ ปลาได้แต่ตัวที่มันใหญ่แต่มันผอมนะ แล้วเดี๋ยววันหลังมาทอดแหดีกว่านะครับ แต่น้ำมันแห้ง เลนมันเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมกันเยอะนะครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ที่สวนนะ มาวันเย็นนี้ก็จะมาเก็บพริกนะครับ แล้วรดน้ำนะ ตอนนี้น้ำมันแห้งนะครับ ต้องใช้บัวรดน้ำตักเองแล้วนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเมนูเย็นๆดีกว่า ว่าวันนี้จะทำอะไรนะครับ นอกจากไม่ได้ปลาไปกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเย็นกันดีกว่าครับ ครับ หลังกลับจากสวนมานะครับ ก็มืดค่ำเลยนะครับ เพราะว่าต้องรดน้ำพริก เก็บพริกด้วยนะ ก็ได้ประมาณโลนิดๆ มั้ง เมื่อวานก็เก็บมาแล้วนะครับ เลยก็ต้องมาทำกับข้าวนะ วันนี้กับข้าวที่เราจะทำกันแกงหน่อไม้นะครับ ก็มีผัก มีบวบ มีผักหวานนะ นี่มีบวบนะครับ แล้วก็มีเห็ดนะ วันนี้ที่ต้องย้ายมาหน้าบ้านเพราะอะไร เพราะว่าแก๊สมันหมดนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้สูตรอีสาน เรียกแกงเปรอะหรือเปล่า นี่แฟนเขาอยากกินนะครับ ก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวก็ลุยในตอนนี้คือ ตั้งหม้อใส่น้ำใบย่านาง เดี๋ยวรอเดือดก่อนครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้วันนี้ก็ซื้อมานะฮะ ของผมก็ที่ซื้อไว้ก็ที่ไปขุดมานะ ก็จะมาต้มเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเอามาผัด มันเป็นหน่อหวาน อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ที่เขาขายในตลาดกันนะครับ เป็นหน่อเล็กๆอ่ะ ต้มขาย เดี๋ยวถ้าใส่ เดี๋ยวใส่อะไรอะ ใส่อะไรต่อ ใส่เห็ดเนาะ รอเดือดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ใส่เห็ดไปแล้วนะครับ น้ำเดือดนะ แล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ผงนัว ยิ่งใส่หลายยิ่งแซ่บยิ่งลำนะ ลำขนาด แล้วก็เห็ดนี่ก็เป็นเห็ดฟางนะครับ แล้วก็เห็ดขอนที่ซื้อมานะครับ ต้องใส่ไปก่อน แล้วก็มี น้ำปลาร้านะ เมื่อกี้ใส่ ไม่ได้กด พอดีถ่ายลืม เดี๋ยวรอเดือดสุกสักหน่อย เอาบวบใส่ จะบวบใส่ก่อนนะครับ เพราะบวบนี่มันสุกทีหลัง เห็ดฟางยังไม่หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาเห็ดใส่ด้วยนะ เห็ดมันสุกช้า เดี๋ยวค่อยตามด้วยผักเขียวนะ กว่าเห็ดจะสุก เดี๋ยวผักเขียวเละไปก่อน ปรุงรสน้ำปลานะครับ เดี๋ยวก็ พอมันเดือดเห็ดสุกดีก็ได้ใส่ผักหวานนะ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ ก็น่ากินเลยนะ เดี๋ยวมีเมนูส้มตำด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปตำส้มตำมาวันนี้ เดี๋ยวมารอดูกันครับ ว่าจะน่ากินขนาดไหนเนาะ นะครับ แล้วก็ผักหวาน นี่ใบแมงลักผักหวานนะครับ นี่จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสุกสักนิดนึง เดี๋ยวก็เตรียมตัวกินข้าว เดี๋ยวตำส้มตำต่อนะครับ เนี่ยเมนูวันนี้นะครับ แกงเปอะ แกงหน่อไม้ แกงเห็ดรวมกันนะครับ แล้วก็หน่อไม้ดอง ไม่ใช่หน่อไม้ดอง อะไรนะ ส้มตำ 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 ลืมไป ครับ เสร็จแล้วนะ แกงเปอะ แล้วก็ส้มตำฝีมือผมนะครับ มาครับ มากินข้าวด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันตลอดนะครับ กับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ แล้วเจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ